ถึงเขาจะแจกลูกแก้วฟรีสิบลูกเนี่ยครับ แต่ถ้าดวงไม่มี แต่อยากได้ skin เหล่านี้ต้องทำยังไงทุกคน
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
แล้วมาดู skin ของ Priestess แล้วก็ตัวละครอื่นๆกันดีกว่านะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าปกตินะครับไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานมากแล้วเนี่ย แล้วบางคนเนี่ยครับอาจจะถามว่าในเกมปัจจุบันเนี่ย Priestess มันแย่ลงจริงเหรอ ก็ต้องบอกตามนั้นครับว่าจริง เนื่องจากว่า Priestess เนี่ยครับโดน nerf มาข้อหลักๆเลยนะคือการลดระยะเวลาการ stun ครับ อันนี้ nerf มานานแล้วนะ สมมุติว่า Hunter เข้า warp ของ Priestess เนี่ยครับโดน stun ไปสองวิก็จะถูกลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ สองวิ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่อะ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมก็นั่นแหละ ก็ลดลงไปประมาณ ศูนย์จุดสอง วิ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ buff มาล่าสุดนะ main Priestess เนี่ยเลย ถ้าสงสัยว่าทำไม Priestess ถึงตก tier เนี่ยครับ ก็ข้อนี้แหละ ปกตินะครับ Priestess stun ต่ำสุดเนี่ยก็คือ สอง วิครับ แล้วก็ stun สูงสุดก็คือ สามจุดสองห้า วินะ แต่ปัจจุบันเนี่ยครับ stun Priestess ต่ำสุดเหลือแค่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะ ทุกคนอ่ะอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ หนึ่งจุดเจ็ด มันก็นานอยู่นี่นายเจม แต่อย่าลืมนะว่าปัจจุบันเนี่ยครับ Hunter เขามี perk อะไร perk หนึ่งร้อยสามสิบ แต้ม บวกกับเขามี perk กัน stun แบบกัน stun รัวๆกัน stun ระดับลำดับขั้น หาย stun หมู่ หาย stun แบบ fix rate มันเลยทำให้ Priestess เนี่ยครับโดน perk กลืนไปทางอ้อมด้วยทั้งทางอ้อมแล้วก็ทางตรง เลยทำให้ Priestess ปัจจุบันเนี่ยครับตกจาก tier S เรียบร้อยแล้วนะ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนแล้วสำนักไทยสำนักจีนเนี่ยนายเจมก็มองว่าก็น่าจะคิดเหมือนกันนะว่า Priestess ไม่ได้อยู่ tier S แล้ว ผมไปส่องมาหลายช่องแล้วครับของจีนเนี่ย บางคนเนี่ยให้ Priestess แค่ tier B เองนะ <laughs> ใช่ ซึ่งผมคิดว่ามันเกิน แต่บางคนก็ให้ Priestess อยู่ประมาณ tier A นะครับซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะอยู่ประมาณสัก A หรือเปล่า หรือหรือ B อันนี้ตัดบวกไปนะไม่มี A บวก B บวกใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะแล้วยังไง โจเซฟเหมือนจะเห็นเป้าหมายใหม่แล้วก็ต้องมาไล่ Priestess อยู่แล้วแหละเพราะว่าอะไร Priestess เลือดไม่เต็มแล้วแล้วเขามี blink เขาอยากทำให้กลิ้งก็ไม่แปลกเขาต้องมาไล่เลือดคนที่ไม่เต็มอยู่แล้วจะไปไล่เมอร์เซนเปิด blink อย่างเงี้ยหรอหรือจะไปเดินไล่เมอร์เซนปอกแขนเต็มเต็มปอกแขนสองอันก็คงจะไม่ไหวแล้ว เอ๊ะแต่ว่าโจเซฟถ่ายภาพเฉยเลยนะ หันมองนิดนึงแล้วมีการตีเกลียววาร์ปด้วยแล้วถ้าไม่ตีอาจจะพอมีโอกาสยื้อ blink หรือเปล่าแล้วไม่เสี่ยง blink ด้วยนะโจเซฟ แต่โจเซฟอาจจะคิดในใจแล้วว่า Priestess อาจจะไฟวิวไงถ้าเจอไฟวิวแล้วสุดท้ายยื้อเข้าประตูมิติหรือเข้า Camera World เนี่ยครับเข้ามิติก็โดนเหมือนกันนะแต่โจเซฟช็อตนี้น่าจะมั่นใจได้แน่ครับว่าแกไม่รอดแน่นอนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ติดขอบติดมุมแล้วจะเอาอะไรมารอด ก็เลยมั่นใจในการถ่ายแล้ว แต่การที่สามารถเข้ามิติได้แบบนี้มันจะถูกยื้อ phase ไปอีกนะทุกคน เครื่องอื่นจะถูก run แบบ เขาเรียกว่าไง run ฟรีๆอ่ะ ไม่คุ้มนะไม่คุ้ม จริงๆถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องไม่อาจจะต้อง blink เก็บก่อนนะแล้วค่อยถ่าย แต่อย่างที่บอกเขาคงคิดแล้วแหละว่าน่าจะได้ชัวร์ๆเผลอๆโจเซฟเดี๋ยวก็มาคอมเมนต์ <laughs> นายเจมส์นี่สักพักนะสักพักเดี๋ยวเห็นคอมเมนต์ด้านล่างโจเซฟ แล้วก็จับวางไป ออร่า ถามว่า เอ๊ะ นายเจมส์สุ่มได้ skin นี้เหรอ ต้องบอกแล้วว่าไม่นะ อันนี้อาศัยใบบุญสุลต่านเขาเฉยๆ สุลต่านอุตุกับสุลต่านนักกายกรรมนั่นแหละ ไม่ไม่นายเจมส์ยังไม่สุ่มเลยทุกคน อันนี้มันเป็นแชร์ skin ครับ สำหรับคนที่เติมเยอะๆนะจะสามารถแชร์ให้เพื่อนเล่นได้แล้ว แล้วยังไง เมอร์เซน เมอร์เซนก็ดึงเสร็จแล้วก็บล็อกต่อต้องอย่างนี้นะ เพราะว่าแผลยังไม่จ่ายแล้วเพราะว่าถ้าไม่บล็อก Priestess ยื้อต่อไม่ได้นะ แล้ว warp อีกตั้งสามอันสามารถยื้อได้แน่นอนทุกคน แต่ต้องบอกนะว่าการทำอย่างนี้แล้วแต่สถานการณ์นะทุกคน บางทีก็ดึงแล้วก็ทิ้งไปเลยก็ได้แล้วขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพราะถ้าสมมติว่าเมอร์เซนโดนไปแล้วแผลหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าจะมาบล็อกเมอร์เซนจะล้มนะ แต่เนี้ยเมอร์เซนยังไม่โดนทักแผลหนึ่งเลยทุกคน และอีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่ตรงเก้าอี้เนี่ยครับเขายื้อต่อยื้อจะต่อจากไทยได้แน่นอน ก็เลยเลือกที่จะบล็อกนั่นแหละ แล้วโจเซฟก็เหมือนจะเปลี่ยนเป้าหมายไปแป๊บหนึ่ง บางคนบอกเลยนะว่า skin เนี้ยที่เป็นตัวละครออร่าเนี่ยครับ เขาไม่ใช่จอมมารนะ แต่ว่าเป็นแม่ทัพจอมมาร แล้วก็เปิดประตูว้าไปเหมือนจะเอียงไปหา ใครไปหาอุตุ ไม่อยากให้โจเซฟไปเก็บแผลเพื่อนครับ เลือกที่จะฉีกมาตรงนี้ดีกว่า จังหวะนี้ก็ไม่รู้นะว่าอุตุโดนไปหรือยัง ถ้าเป็นคนที่เลือดเต็มโดนมันจะไม่สวยนะ แล้วโจเซฟก็ย้อนไพ่แต่ว่าก็ตีไม่ทันแล้ว แต่สุดท้ายก็จ่าย blink งัดมา มีข้ามไวนะทุกคนเห็นไหม มันก็เลยทัน เพราะว่าเอา perk ซ้ายขวามาไง ข้ามไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับ ผมว่าควรจะเอาไฟล์วิวมาดีกว่านะ อันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยน perk ทุกคน เฉพาะกิจ เฉพาะกิจที่เห็นเล่นนี่คือเฉพาะกิจเฉยๆนะ อยากรีวิว skin อยากดู skin ถามว่าปกติเล่นไหม Priestess เออ แล้วยังไง แล้วไม้มอตันก็ยื้อ phase ไปแล้วยังไงเครื่องทันแน่ๆก็หาไม้เล่นดีกว่า โจเซฟก็เพิ่งจ่าย blink ไปแล้วไม้มอตันก็ยอมถวาย ลังเลว่าจะไล่หรือเปล่าเพราะถ้าไม่ไล่เนี่ยครับ คนที่ดึงอาจจะต้องเป็น Priestess เปิด warp ดึง หรือไม่รอคนอื่นถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันแหละ แล้วหาช็อตจุดไปก่อนแล้วพับไม้โดนแผล แต่การเอา Priestess เนี่ยครับไปคอสี่ผมว่าก็ยังเก่งอยู่นะ เอาไป combo อย่างเงี้ย combo เปิด warp ให้คนที่ไปช่วยมันก็ยังใช้ได้นะ ไอ้ warp ใหญ่ก็ยังน่ารำคาญ warp double warp อย่างเงี้ย map นครไม่หลับไหล หรือ map ชนะทาวอย่างเงี้ยมันก็มีจุดให้ double warp อยู่อะ แล้วยังไงโจเซฟมาไล่เมอร์ซัน เป็นไงเป็นไง เอาจริงๆก็ บอกตรงๆว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการกลับมาทำคลิปรีวิว skin เนี่ยมันต้องพูดอะไรบ้างตอนนั้นเราพูดอะไรบ้างนะทุกคน ส่วน skin ก็สวยแล้วสวยสวยสวย หรือทุกคนคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคอมเมนต์บอกกันได้แล้ว นี่นะ skin ฮิเมล skin Frieren แล้วก็ skin ของแฟรุนแล้วอันนี้ได้ดูครบทุกตัวเลยนะเนี่ย ห้าตัวเลย อ่านว่าแฟรุนหรือว่าอ่านว่าเฟิร์นนะ แล้วยังไงมาไล่ฮิเมล ฮิเมลมีประดับด้วยนะเนี่ย ประดับทองนั่นแหละสแตมแดงทุกคน แล้วยังไงบอลบอล ฮิเมลพยายามจุกฉีกมาตรงกลางแล้ว แล้วก็วาง time bomb ไปใบตีไปหนึ่งทีแต่เอ๊ะอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งเหมือนจะไม่ได้กดหรือเปล่า แล้วบอลบอลเหมือนจะไปป่วนทางนู้นนิดนึงเลย แต่แค่นิดเดียวนะสลับจอผิด แล้วก็ set play กันได้อยู่นะ set play ให้รอผลักลมพายุ เห็นไหม อันนี้ไม่มีประดับทองนะทุกคน แล้วเหมือนบอลบอลจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว เกมนี้นายเจเป็นคนเล่นเอง Frieren แล้วก็เหาะไปก่อนจริงๆอ่ะมันไม่ควรเหาะสูงขนาดนี้ทุกคนถามว่าทำไมใช่ไหมเนี่ยแอนิเมชันในการตกจากที่สูงอ่ะมันเสียเวลานะควรจะเหาะให้มันเร็วมากกว่าก็คือเหาะไม่สูงมากเหาะกลางๆแต่ว่าเน้นความเร็วนะครับ แล้วก็โดนปาดไปก่อนแผลหนึ่งจะถึงสามเครื่องหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้จูคนแรกซะด้วยนะ แต่ hunter ก็ยืนนิ่งไปแล้วนะ ถามว่าทำไมก็ถึงยืนนิ่งใช่ไหมเขาขายของทุกคนมีคนไปพิมพ์ถามเขาแล้วขายของแล้วลูกค้าเข้าพอดีสภาพบอลๆนี่น่าจะประมาณนี้แหละ สภาพตอนไปรับลูกค้านี่คงจะแบบสวัสดีครับรับอะไรดีครับ กัดฟันไปด้วย หิวชิวๆนะ น้องๆที่เล่นด้วยกันพิมพ์ถามทุกคนก็เลยรู้แล้วว่า เขาลูกค้าเขาเข้าเขาเปิดร้านขายของหรือร้านอะไรสักอย่างเนี่ยลูกค้าเขาเข้าพอดี บางคนก็เป็นนะขายของอยู่อย่างเงี้ย ร้อยวันพันปีไม่มาหรอกกดแรงปุ๊บเมื่อไหร่อ่ะมาละอ่ะนี่ก็เป็น skin Frieren ชัดๆแล้ว แบบไม่มีประดับนะทุกคนประดับยังไม่มีนะ แค่นี้ก็โอ้โหแค่นี้ก็เห็นเยอะแล้วแหละทั้ง Frieren ทั้งตัวอื่นๆครบแล้วอ่ะครบทุกตัวส่วนแฟนคลับ Frieren เนี่ยครับคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคือในเจม ผมดูไปแค่ผมดูยังไม่ถึงออร่าด้วยซ้ำผมดูประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเองนะ อ่ะเรามาดูสตาร์กันดีกว่านะครับ นี่ skin สตาร์ก็สวยนะ เอา มีอะไรมีแค่นั้นแหละซีน บนบอลไม่ไล่ก็ตามทรง อ่ะ มาดูเฟิร์นกันดีกว่านะ ก็โอเคนะ skin ก็ ไม่รู้จะติตรงไหนอ่ะ แล้วก็จะ blink ยัดบวกกับวาง time bomb แต่ว่าไม่โดนครับแล้วก็เชื่อม time bomb ปาดยัดไป สไลด์ลงมาไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าเพราะตอนนี้เครื่องจะเตรียมแล้วเรียบร้อย ขั้นเกมแข่งไว้ก่อน เพราะว่าผมรู้แล้วว่าบางคนเนี่ยอาจจะดูเกมแข่งแล้วอาจจะอยากดูอย่างอื่นนะ มี คอนเทนต์ที่คิดไว้เนี่ยผมจดไว้แล้วทุกคนแต่ยังไม่บอกหรอกว่าคืออะไรแต่จดไว้เยอะอยู่ แล้วก็จุดเครื่องไป แล้วยังไงฮิมเมลมาใบ อยากจะโดนไซเขาที่หน้าหรือเปล่าฮิมเมล แล้วก็วาง time bomb ไป time bomb ไปแล้วก็ปาดยัดเข้าให้อ้าวตาแดงไม่มีนี่ ตาแดงไม่มีบารมีก็ไม่เกิดแล้วฮิมเมลพยายามจะฉีก remote control bomb จริงๆก็ไม่โดนนะ แต่น่าจะไฟล์วิวเพลย์เซฟเอาไว้ก่อน แล้วก็เชื่อม time bomb ไป จะโบกไม้โบกมือเรียกให้วิ่งเข้าไปก็คงจะไม่ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ใช่คู่กันนะ แล้วยังไง สตาร์ค แล้วสตาร์คก็เหาะหนีไปนี่ไงเห็นไหม เขาดึงกันได้เพราะเขาเป็นคู่กัน อะ แวะดูแอนิเมชันนิดหน่อยแล้วอันนี้เป็นตอนเรียกน้ำฝนหรือว่าเรียกฮิวนั่นเองนะ ไปมีแค่นี้แหละทุกคน อ่ะนี่เลยเผื่อใครไม่เชื่อเห็นไหมเกมของ อุตุแล้วก็เกมของ Priestess นะครับส่วนเกมของ <laughs> ไปเล่นไต่ลักกี้กายแตกทั้งสองเกมโอ้โหหัวจะปวดเขาเรียกว่าเล่นตัวถนัดดันแพ้เล่นตัวไม่ไม่ค่อยเล่นดันชนะอ่ะ ก็ตามนี้แล้วอยากดูคลิปเกมแข่งหรือว่าอยากดูอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคน ถ้าทำได้เดี๋ยวนายเจมส์ทำให้แล้ว แต่หลักๆก็นั่นแหละก็จะทำ ไอ วี แอล ให้ครบก่อนนะอ่ะแล้วโหมดพงไพ่เนี่ยครับนี่เลยผมไปเล่นมาแล้วทุกคนโคตรมันเล่นตลอดเลยนะช่วงนี้